สวัสดีครับผม bghxst aka บอมบีนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันใน Anime Showdown อีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้พี่จะมาเล่นตัวละครที่ชื่อว่ากอนนะจาก Hunter x Hunter นะ แล้วก็เป็นตัวละครตัวเดียวนะ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ ตัวละครตัวเดียวที่ไม่โดนปรับ balance นะ ไม่ว่าจะโดน nerf หรือโดน buff นะ ก็ไม่โดนไม่โดนอะไรเลยนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะ ก็เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ skill ของกอนกันเลยดีกว่านะ skill หนึ่งเนี่ยจะให้ hyper armor กับเรานะ ซึ่งมันจะ break super armor ด้วยแหละสำหรับ skill นี้นะ ซึ่งค่อนข้างจะใช้โดนยากนะ สำหรับ skill หนึ่งเนี่ย แต่ก็มีวิธีใช้โดนนะ ถ้าพี่จำไม่ผิดก็คือให้เราต่อยสี่ครั้งใช่ไหมแล้วก็เตะลงแบบนี้แล้วค่อยใช้ skill หนึ่งนะ ก็น่าจะโดนนะ ถ้าพี่คิดไม่ผิดนะ แล้วก็ damage อยู่ที่ ยี่สิบห้า cooldown อยู่ที่ ยี่สิบสอง วินะ มาดูที่ท่าสองดีกว่านะ skill กรรไกรนะ ก็จะเป็นการพุ่งไปฟันนะ ก็ จริงๆก็ใช้ไว้พุ่งไปด้านหลังก็ได้นะ ตัดแบบนี้นะ ส่วนใหญ่เพราะว่ามันโดน perfect block ง่ายนะ ค่อนข้างง่ายนะสำหรับ skill กรรไกรเนี่ยก็ damage อยู่ที่ สิบสี่ cooldown อยู่ที่ สิบห้า วินะ มาดูที่ skill สามดีกว่า skill สาม นะ จะเป็นการที่ปล่อยคลื่นไปด้านหน้าแบบนี้ นะ แล้วก็มันมีอีกใช้ใช้อีกวิธีหนึ่งเลยก็คือ กระโดดแล้ว กระโดดลงมาแล้วอันนี้ก็เหมือนอารมณ์เหมือนโจ๊กเกอร์ ซึ่งมันก็จะระเบิดตรงด้านหน้าเรานะแต่ว่าถ้าเกิดมีศัตรูอยู่ด้านหน้าก็จะระเบิดเลยนะแบบนี้เห็นไหมอืมซึ่งเอาไว้ต่อคอมโบได้สำหรับ skill สามนะ ก็ skill สามเนี่ยมี skill เอ่อมี damage อยู่ที่ สิบสอง cooldown อยู่ที่ สิบ วินะ แล้วก็มาดูที่ skill สี่เลยดีกว่า skill สี่จะเป็น skill พุ่งแบบนี้นะ อ่า ซึ่ง damage อยู่ที่ สิบ cooldown อยู่ที่ สิบแปด วินะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเรามาดูที่โหมดกันเลยดีกว่าโหมดของกอนเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโหดมากเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราโดนแบบวิ่งหนีเนี่ย จนหมดโหมดแปลว่าหมดเลยนะ ก็คือเราจะตายนะสำหรับเอ่อโหมดเนี่ย ก็คือหลอดหมดปุ๊บเราตายก็อย่าใช้ชีวิตสุดท้ายแล้วกันนะ ก็มาดูที่ skill หนึ่ง Final Rock นะ ก็จะ break Hyper Armor แล้วก็ Super Armor เลยนะ นี่นะ ปึ้งเห็นไหมเบรกทั้งสองอันนะ ซึ่ง damage อยู่ที่ ห้าสิบ เลยนะ cooldown อยู่ที่ สิบสาม วิ แล้วก็ให้ Hyper Armor กับเราด้วยนะ มาดูที่ skill สองดีกว่านะ skill เป็นอ๋อเขาเรียกว่า skill ที่ damage แรงอาจจะแรงที่สุดในเกมแล้วก็คือ damage อยู่ที่ สามร้อยสิบ นะ จะเป็นการ จับ skill จับแล้วต่อยไปเนี้ย ซึ่ง ให้เขาบอกเลยว่า break super armor นะ ก็ใช้ได้ครั้งเดียวเหมือนกันก็คือถ้าว่าวแล้วว่าวเลยนะสำหรับ skill สองนะ ว้าว ส่วน skill สามก็เป็น skill สามเวอร์ชัน อัปเกรดนะสำหรับ skill สามนะ จะเป็นการปล่อยคลื่นพลังแบบนี้ซึ่งให้ super armor กับเรา แล้วก็ break super armor แล้วก็ damage ยี่สิบ cooldown สิบสองวินะ โอ้แย่แล้วหมดพี่กำลังจะหมดพี่กำลังจะตายถ้าไปไม่ทันนี่แตกแน่นอน ป่าหลังไม่เลย โอเคเดี๋ยว รอแป๊บนะครับ โอเคเรามาดู skill สุดท้ายของกรกันเลยดีกว่าเป็น skill counter นะ เดี๋ยวรอ dummy มันตีมาแป๊บ ซึ่งมันจะ warp ไปเคาน์เตอร์แบบเนี้ย แล้วก็สามารถใช้ skill หนึ่งตามได้เลยนะ สำหรับ skill counter นะ ถ้าพี่จำไม่ผิดก็คือสมมติเราโดนเตะขึ้นฟ้าเนี่ย เราจะขยับหรือ dash ออกไม่ได้นะ ก็คือรอตกลงมานะ ก็กะ timing ในการใช้ skill ดีๆนะสำหรับ skill counter นะ ก็ถ้าเกิดใครเคาน์เตอร์เก่งๆก็เป็น skill ที่โหดมากเลยนะ ก็จะทำ damage สิบห้า แล้วก็ cooldown สิบห้า วินะก็ break ทั้ง super armor แล้วก็ hyper armor นะสำหรับ skill สี่ นี่ก็ เป็น skill ทั้งหมดของตัวละครก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูการเล่นจริงเลยดีกว่านะว่าจะออกมาเป็นยังไงนะ ก็ไปเลยครับ มาและ ก่อนตาแรกของพี่ บอกเลยว่าแซบๆเด้อ โอ้เราเจอกับตัวอะไรชินละ โอ้ยได้เหมือนว่าชินละนี่จะได้ buff มาด้วยพี่ไม่ได้เล่นมาตั้งแต่ เอ่ออัปเดต เอ่อไอ้นั้นเลย อัปเดต เขาเรียก เอ่อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอ combo อ่ะอ๋อลืมไปเขาปรับงัดสองครั้งไม่ได้แล้ว โอ้ใช้ skill สี่เลยเหรอไม่เป็นไร ยังไงก็ คอมโบ เขาได้ออกแล้ว อ๋อโดน parry ไปนะน้องนะ เออ บอกเลยว่าพี่นี่เล่นกรไม่เป็นเลยนะ ก็บอกเลยว่าไม่ได้เล่นตั้งแต่อัปเดต patch ไอ้ patch ใหม่แล้วนะ สำหรับเกมเนี้ยเพราะไม่รู้จะเล่นอะไรนะเบื่อไปหมดละ รอตัวใหม่มาสักที ตัวใหม่ยังไม่มา โอ้โอ้ โอ้โอ้ใช้ skill นี้อีกละโอ้โห เอ็งต่อ combo ไม่ได้นะ พี่บอกเลย นี่ไง hyper armor ไม่โดน damage ไม่สนอะไรทั้งนั้นนะสำหรับ hyper armor นะ skill หนึ่งของกรเนี่ย จริงเอาไว้ว่า เวลาต่อยพลาดแล้วก็ใช้ skill นี้สวนเลย ส่วนตัวส่วนใหญ่มันมีท่า break hyper armor น้อยนะ ก็บอกเลยว่าแซบๆเด้อ งัดได้ไหม นี่ไง อืม โอ้ปาดหลังไม่โดน โอ้บล็อก บล็อกแบบตึงๆ นี่นี่นี่ โอ้โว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 ้โดนแต่ท่านี้เนี่ยถ้าหลบได้ทั้งหมด อ้าว โดนไหมไม่โดน อ้าว เองพลาดแล้วไอ้หนุ่ม skill สามป่ะ เอ๊ะทำไมมันเด้งอ่ะเขา dash ได้เออ หรือใช้พี่ใช้ timing ผิด ปุ๊บ โอ้ โดนแล้วโดนแล้ว ไม่เป็นไรเราสบายสบาย สบายสบายแบบว่าใช้ skill สองไปเลยแล้วกันปาด เอ้า skill สองไม่ได้ break guard เลยเนี่ย โอ้โหโว้โว้เราจะโดดไปแล้วใช้ skill สี่นะอืมเพราะเพราะน่าจะไม่ทันตั้งตัว โอ้ mana หมด ชาร์จก่อนไอ้น้องไอ้ชาร์จก่อนเลย พี่ขอชาร์จบ้างนะน้องนะ งัดขึ้นไม่โดน ปาดหลัง แล้วก็เตะลงไป skill สาม โอ้เก็บไปอีกหนึ่ง kill โอ้ตอนนี้เล่นแบบ สบายๆเลยนะรู้สึกว่าพอไม่ได้เล่นนานแล้วเล่นดีแปลกๆ <laughs> โอ้ เมื่อไหร่อัปเดตหนึ่งจะออกครับเนี่ย รอนานมากแล้วนะครับ โอ้โดน skill หนึ่งไม่เป็นไรหลุด combo อยู่แล้วอืมโดดเตะแบบตึงๆใช้ skill สองปาดหลัง แล้วก็รอเขาลงมาแล้วใช้ hyper armor ตึงๆนี่ไง เราค่อยใช้เสร็จแล้วเราค่อยใช้ skill สี่ตามเอ้าจาก timing ผิดไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับ โอ้โห โว้โว้โว้เองพลาดแล้วไอ้หนุ่ม skill สามยิงเอ้า มันเป็นระยะใกล้เหรอ skill สามโอ้ โอ้ยเองเจ้าใช่ป่ะ นี่ไงเอ๊ะเขาโดดได้ไง โอ้โว้โว้ โอ้ skill หนึ่งไม่พอแปลงร่างเลยแล้วกัน บอกเลยนะ skill แปลงร่างของกรเนี่ยมันจะทำให้กรตายนะถ้าเกิดหมดหมด ก็คือ อะไรไอ้น้อง ตายไปซะ มา skill สองแล้วปิดเกมเลยจริง easy easy ถ้าเกิดเขาโดนเขาเขาไม่มีหลบนะก็คือตายถ้าเขามีหลบแล้วก็อาจจะเสีย skill ฟรีไปเลยนะ อ้าวไม่โดนเหรอ โอ้พี่กะ timing ผิดไม่เป็นไร นี่ไง บอกเลยว่า จี จี นะสำหรับเกมนี้ โอ้เป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสบายมือเลยนะ ก็ จี จี ไปเดี๋ยวเราไปดูเกมหน้าเลยดีกว่านะครับ มาแล้วเกมที่สองของกอนเราแล้วเจอกับใครเอ่ยเอ้ยเจอโทโร่ได้ข่าวว่าได้ buff มานะหนุ่มนะ นี่ไงโดนก่อนเลยแล้วก็ skill สองปาดหลังไปหนึ่งที โอ้ใช้ skill ผิดแย่ละแต่ไม่เป็นไรได้อยู่ แล้วก็โดดมาใช้ skill สี่เขาบล็อกได้โอ้ไม่เป็นไร นี่ไงโดดยัดไปหนึ่งที โว้โว้โว้เอาเรื่องเหมือนกันนะใช้ skill หนึ่งโอ้พี่จะใช้ skill หนึ่งแต่ว่าใช้ไม่ได้นะเมื่อกี้ จริงๆเราต้องปล่อยเขาเรียกเอ่อ skill เอ้ยปล่อยการต่อยก่อนโอ้ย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 ไอ้หนุ่มเอ็งเอาเยอะไปแล้วเอ็งเอาเยอะไปแล้ว เอ็งเอามากกว่าที่พี่ทำอีกนะ บอกเลย โอ้ เอ๊ะทำไมเขา โอ้โดด dash เป็นหลังแบบตึงๆใช้ skill สามตุ้มเก็บไปแล้วหนึ่ง kill โอ้ยทำไมรู้สึกว่าเมื่อกี้เขาใช้โอล่าโอล่าปะทำไมแบบมัน cancel ได้เหรออันนี้พี่ไม่รู้เลยนะ โอ้โว้โว้โว้ โดดงัดหัวไปหนึ่งที เราหลบเลยนี่นี่นี่ เราใช้ skill สี่ไปโดดอืมอืม แล้วก็ใช้ skill สามโอเคใช้ผิดไม่เป็นไร เอ้าเอ้างัดงัดได้หรือเมื่อกี้ โอ้โดนต่อยหลังน่าจะตายแล้วนะสำหรับคอมโบอันนี้โอ้ย อ๋อแต่เขาเขาเขาปล่อยว่าวโอเคโอเคโอเค ได้อยู่ แล้วก็เขาโดดมาใส่อยู่แล้วพี่กะไว้แล้วนะพี่เล็กรอกด skill หนึ่งเพื่อยัดนะว้าว อืมใช้ skill สาม โอ้เขา dash ได้ไม่เป็นไร ปาดไม่โดน งัดหลัง โอ้ ชีดเขา dash พอดี ถ้าเกิดเขาไม่ dash นี่โดนงัดหลังละ นี่ โว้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  เข้ามาไอ้น้อง โอ้ย โอ้แย่ละ เราแดดเลยไม่งั้นไม่งั้นเจ็บ อ้าวรีบเหรอโดดสี่ไป งัดไม่โดนใช้ skill สองลงพื้น ปาดหลังไปหนึ่งที โอเคได้อยู่ได้อยู่คิดว่าจะแตกซะแล้วเมื่อกี้ โว้โว้โว้แต่ตอนนี้เราก็ไม่ไม่ไม่ค่อยต้องกลัวเรื่องเอ่อการตายแล้วได้แบบว่าได้หมดแล้วเพราะเขา nerf จากการตายได้หมด สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ พี่บอกเลยว่าก็ ก็โอเคอยู่โดดลงมาใช้ skill สาม โดดขึ้นไปใช้ skill สี่ นี่เอ้าโอเคลืมไปท่านี้มันไม่ใช่ super armor โดน cancel ได้ จริงๆน่าจะใช้ skill หนึ่งไป ไม่ตายหรอก แทงได้อยู่แทงได้อยู่ แทง damage ได้อยู่แต่ถ้าเกิดเราได้ อีกสักนิดนะ ใช้ skill สี่ไปโดดไป โอ้ พี่ evade ไม่ทันโอ้ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ซึ่ง damage เขาน่าจะใกล้ได้หมดแล้วเราจะรอเขาเขาได้หมดก่อน แต่ถ้าเกิดเราข้ามฆ่าเขาในอันนี้ไม่ได้ก็คือเราอาจจะต้อง ลำบากนิดนึงนะ อืม skill สามไป ปาดหลังเฮ้ย perfect block ไม่เป็นไร นี่นี่นี่ แล้วก็ใช้ skill หนึ่ง ปึ้ม โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เราก็แค่รอเขา มีโหมดนะคือเพราะว่าโหมดของกรเนี่ยมันจะฆ่าตัวเรานะก็ เฮ้ยโคตรเฮ้ยเลย อืมแต่ต้องรอให้เขาแปลงโหมดก่อนนะหรือไม่เราก็ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้นะแต่เมื่อกี้พี่โดดพลาดไปหน่อยพี่ พี่ใจลอยนะ โอเคมันหมดคอมโบแล้ว โอเคเขายังปาพลาดเหมือนเดิมไม่เป็นไร เราจะหลอกเขาเข้ามา ด้วยการต่อยพลาด โดดลงไปใช้ skill สองปาดหลังโอ้โดนด้วย อืม นี่ไง skill สามตรงๆโอเคเขาเปิดโหมดแล้ว เราแปลงร่างเลย โอ้ ช่วยยื้อ damage เขาหน่อย ยังไงร่างโหมดนี้เราก็ตายแล้ว อ๋อโหอ๋อโห จบแล้วหรือเปล่า จี จี well played เลยนะสำหรับเกมนี้ โหมดไม่ต้องใช้อะไรเยอะ ใช้ skill สองปิดเกมอย่างเดียวนะ ก็ได้จบแล้วนะสำหรับการเล่นกอนของพี่นะก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะตอนนี้ผม bghxst aka บอมบีต้องขอลาไปก่อนและบ๊ายบายจุ๊บๆ